អត់ថៅកែពីមួយយ៉ាងម៉េចដែរ
ហើយបានបានខ្ញុំដាក់ពីរលានហេហេ
Back muy thai!
เธอนี่เคยเรียนศิลปะการต่อสู้เขมรโบกาเตอร์ที่กัมพูชานะ ทันทีที่เขมรเอาศิลปะการต่อสู้ของเขมรลงในซีเกม โจรเสียมก็เริ่มหวั่นกลัว รู้ว่ามวยไทยก๊อปมาจากกัมพูชา ศาสตร์การต่อสู้ที่กัมพูชานั้นมีสลักไว้บนกำแพงทั่วทุกแห่งหน แล้วไหนล่ะศาสตร์การต่อสู้สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา ทำไมไม่มีการแกะสลักแบบของเขมร
អើបាទធីងបាទធីងល្អណាស់ល្អណាស់ <laughs> ល្មមល្មមបានហើយ
เมื่อย้อนกลับไปในสมัยก่อนต้องบอกจริงๆว่ามวยไทยนั้นไม่ได้บูมเหมือนกับสมัยปัจจุบัน เพราะในสมัยก่อนถ้าจะนึกถึงศิลปะการต่อสู้ในเอเชีย ชาวโลกส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงกังฟู หรือไม่ก็คาราเต้ และในอดีตสังคมตะวันตกจะไม่ค่อยสนใจและไม่รู้จักกับมวยไทยมากเท่าไหร่ แต่กระทั่งการไปโกอินเตอร์ของภาพยนตร์สัญชาติไทยที่กวาดรายได้มหาศาลในสหรัฐอเมริกา อย่างองค์บากและต้มยำกุ้ง ได้เปลี่ยนภาพจำของมวยไทยไปตลอดกาล ถือกำเนิดดารานักบู๊คนใหม่แห่งวงการภาพยนตร์ นามว่าโทนี่จา หรือจาพนมที่เรารู้จัก ถามว่าภาพยนตร์องค์บากปี สองพันสาม ประสบความสำเร็จขนาดไหนในสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในชาตินิยม การตีตลาดสหรัฐนั้นเป็นไปได้ยากมากๆ แต่สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้กลับกวาดรายได้ที่สหรัฐอเมริกาไปกว่า หกร้อย ล้านบาท ปฏิเสธไปไม่ได้เลยว่ามันเรียกกระแสมวยไทยให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้ ส่วนรายได้ที่เมืองไทยนั้นก็ไม่น้อยหน้ากวาดไปกว่า เก้าสิบเก้า ล้านบาท ถือว่าไม่น้อยเลยในยุคสมัยนั้น และจากชื่อหนังในเมืองไทยมีแค่องค์บากเฉยๆ แต่หารู้ไหมว่าในต่างประเทศนั้นได้ใช้ชื่อว่าองค์บากมวยไทย Warrior หรือองค์บากนักรบมวยไทย เน้นย้ำเข้าไปว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับมวยไทยเพื่อดึงดูดให้ผู้ชมได้รู้ว่าศิลปะการต่อสู้ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันคือมวยไทยโดยในองค์บากภาคหนึ่งและภาคสองเป็นมวยไทยชยา มวยไทยโคราช และมวยไทยอื่นๆผสมผสานกันอยู่ด้วยบวกกับกายกรรมจึงสามารถตีตลาดสากลได้ ฉะนั้นถ้าช้างกูอยู่ไหนแน่นอนว่ามันคือศาสตร์ศิลปะการต่อสู้แบบไทยโบราณ ก็ไม่รู้นะว่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะมีศาสตร์คล้ายๆกันก็ได้แต่ที่แน่ๆโทนี่จาได้ใช้ท่าไม้มวยไทยบวกกับศาสตร์กายกรรมต่างๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ แน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันบูมไปทั่วโลกรวมถึงประเทศในอาเซียนด้วยจึงทำให้ได้รับอิทธิพลจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแบบเต็มๆจนทำให้ชาวเขมรรุ่นใหม่อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าศาสตร์และศิลป์ในการต่อสู้จากภาพยนตร์เรื่องนี้มาจากการต่อสู้ของเขมรโบราณจนถึงกระทั่งมีการตั้งกระทู้ในต่างประเทศไปเลยว่าทำไมคนเขมรจำนวนมากถึงคิดว่าศิลปะการต่อสู้ในภาพยนตร์ไทยเรื่ององค์บากและต้มยำกุ้งเป็นศิลปะการต่อสู้ของเขมรโปกาเตอร์ที่สูญหายไป งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนจากฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับศิลปะการต่อสู้ในภาพยนตร์ไทยเรื่ององค์บากและต้มยำกุ้ง
งูไลตุ๊กแก ผาสถาน นางเหนียว พุ่มหอก
โดยความคิดเห็นคนแรกจากคนกัมพูชาได้บอกไว้ว่าฉันเป็นคนเขมรนะฉันรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพยนตร์และเทพนิยายเท่านั้นและฉันก็ไม่แน่ใจว่าศิลปะการต่อสู้โปกาเตอร์มันมีความคล้ายคลึงกับท่าการต่อสู้ในภาพยนตร์เหล่านั้นมากน้อยเพียงใดแต่ท่าต่างๆมันก็คล้ายกันจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่าคนไทยคิดว่าโทนี่จาเรียนศิลปะการป้องกันตัวมาจากที่ไหนฉันท้าให้คุณลองไปเสิร์ชสิว่ายุทธกรมขอมดูสิมันมีศิลปะการต่อสู้มากมายในกัมพูชาและลองค้นหากุนขแมร์สรุปเป็นของศิลปะการต่อสู้ของเขมร ความคิดเห็นต่อมาไม่ได้อธิบายอะไรมากนอกจากแปะเป็นรูปมาเลยโดยรูปนี้จะสื่อถึงศาสตร์การต่อสู้ที่กัมพูชานั้นมีสลักไว้บนกำแพงทั่วทุกแห่งหนแล้วไหนล่ะศาสตร์การต่อสู้สมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาทำไมไม่มีการแกะสลักแบบของเขมร ความคิดเห็นต่อมาเป็นรูปอีกแล้วแหละในรูปก็อธิบายไว้ว่าคุณโบกาเตอร์แห่งอังกอร์ได้ขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นศาสตร์ศิลปะการต่อสู้ของเขมรโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสอง และยังมีการสลักบนกำแพงวัดอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาเปิดมาด้วยเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าและบอกไว้ว่าเธอนี่เคยเรียนศิลปะการต่อสู้เขมรโบกาเตอร์ที่กัมพูชานะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าทันทีที่เขมรเอาศิลปะการต่อสู้ของเขมรลงในซีเกมโจรเสียมก็เริ่มหวั่นกลัวรู้ว่ามวยไทยก๊อปมาจากกัมพูชา ต่อมาเรามาฟังเสียงจากคนไทยกันว่าคนไทยจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้โดยคนไทยสายปั่นคนแรกได้เข้ามาบอกไว้ว่า เอาน่าเชื่อเขาหน่อยบรรพบุรุษของเขมรถึงกับชนะสิงโตมาแล้วดีนะที่ไม่บอกว่าชนะจิงโจ้หรือหมีโพล่าไม่งั้นฮากว่านี้ ความคิดเห็นต่อมาง่ายๆสั้นๆแต่แอดขอย้ำห้ามผวนห้ามผวนคำนี้เด็ดขาดเพราะมันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เขาได้บอกไว้ว่าแค่ขโมย แค่ขโมยห้ามผวนเด็ดขาดอย่าผวนเชียวล่ะอ่ะหนึ่งสองสาม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าดูหนังแล้วอินจัดเลยถึงทักว่าเป็นของตัวเองอย่าสำคัญตัวผิดไปไทยมีตำรับแบบแผนแต่โบราณมาถึงได้แกะแบบถอนพิมพ์มาสร้างเป็นภาพยนตร์ให้ได้เห็นถ้ากัมพูชาบอกว่ามีและเก่าแก่กว่าทำไมไม่มีใครรู้จักเกิดมาสี่สิบกว่าปีเพิ่งได้ยินมวยคูณขแมเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมานี่เอง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าท่ามวยคิดใหม่สำหรับถ่ายภาพยนตร์กลายเป็นท่ามวยโบราณเฉย ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าคิดออกเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเท่าที่จำได้ท่านี้จาพนมเขาคิดขึ้นมาเองไม่ใช่หรอเพื่อให้เหมือนกับงาช้างและในเรื่องก็สร้างเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้และก่อนจะจากกันไปเช่นเคยขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองและคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอและตลอดมาขอบคุณจริงๆและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ถ้าหากชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ด้วยนะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ